สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมชมคุงอีกเช่นเดิมฮะใน Online Station Scoop ครับก็เรียกได้ว่ากลายเป็นกระแสดังขึ้นติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะฮะแบบมาแรงเลยทีเดียวครับหลังจากที่หนึ่งในยูทูบเบอร์สายเกมคนหนึ่งที่มีคนรู้จักมากที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยอย่างเอก heart rocker ครับกำลังเจอปัญหาฮะที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยถึงกับคิดจะเปลี่ยนช่องใหม่นะครับผมโดยปัญหานี้ฮะมีสาเหตุมาจากที่ทางบัญชี Google AdSense ของเอกนั้นนะครับโดนระงับครับจนทำให้ช่อง HEARTROCKER นั้นไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เอกนั้นนะครับเจอปัญหาใหญ่นี้เข้าไปคนที่ยื่นมือมาคอยช่วยเอกคนแรกเลยนะฮะก็จะเป็นใครไม่ได้ครับนอกเสียจากว่าที่รัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัลนะครับผมแต่ไม่รู้ประเทศไทยหรือเปล่านะครับอย่างนายอาร์มนะครับที่เป็นคนให้คำปรึกษาครับรวมไปถึงประสานงานเรื่องต่างๆให้กับเอกนะครับต้องบอกว่าเหตุผลนะครับผมที่นายอาร์มให้ไว้นะฮะว่าทำไมช่องของ HEARTROCKER ถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั้นนะครับผมก็มาจาก Google AdSense ครับเผื่อใครไม่รู้จักนะครับต้องบอกว่ามันเป็นระบบที่เชื่อมต่อกับช่อง YouTube นะครับเพื่อทำการ monetize หรือพูดภาษาไทยบ้านๆก็คือจ่ายเงินนะครับผมเป็นระบบให้เงินกับตัวยูทูบเบอร์แบบโดยตรงนะฮะซึ่งไอ้ระบบนี้นะครับมองว่ามันมีบอทครับเข้ามาสแปมนะครับเพื่อปั๊มดู ad หรือว่าโฆษณาบนช่อง YouTube ของเอกนั่นเอง ซึ่งหลังจากที่เอกนะครับพยายามติดต่อกับทาง YouTube Thailand หรือว่า YouTube ประเทศไทยครับทาง YouTube เองฮะก็ต้องบอกว่ายังไม่สามารถช่วยได้จริงๆครับเนื่องจากเป็นการโดนระงับที่ทาง AdSense โดยตรงนะครับซึ่งไอ้บริการเนี่ยมันคือบริการของทาง Google นะครับผมทีมงาน YouTube ถือว่าทำงานกันคนละส่วนนะครับถึงแม้ว่า YouTube นะฮะมันจะเป็นส่วนหนึ่งของ Google ก็ตามแต่ทางทีมงาน YouTube Thailand เขาก็มีสิทธิ์แค่การดูแลใน YouTube เท่านั้นไม่สามารถไปยุ่งอะไรที่เป็นบริการของทาง Google ได้โดยตรงครับซึ่งพอติดต่อไปกับทาง AdSense นะครับก็ดันไม่เจอกับ Support ที่เป็นคนนะครับผมมาคุยปัญหากันตรงๆอีกมันก็คือบอทตอบข้อความอัตโนมัตินั่นแหละนะครับจนเอกนั้นนะครับแทบจะกำลังไปเปิดช่องใหม่แล้วครับแต่นายอาร์มก็ได้เบรกเรื่องช่องใหม่อันนี้เอาไว้ก่อนครับซึ่งนายอาร์มนะครับตอนนี้ก็เปรียบช่องเอก HEARTROCKER นะครับมันเหมือนกับสมบัติชาติไปแล้วนะครับผมให้ทุกคนนะครับช่วยกันหาทางออกนะครับผมหรือวิธีการแก้ไขนะครับว่ามีใครมีการติดต่ออะไรยังไงนะครับผมกับทาง AdSense ได้บ้างหรือเคยติดต่อสำเร็จไปแล้วนะครับยังไงก็รบกวนแจ้งมาในเพจนายอาร์มครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือนั่นเองพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นครับแฟนๆชาวร้อนในทั้งหลายครับก็เลยมาช่วยกันแชร์โพสต์ของนายอาร์มเนี่ยนะครับกันอย่างรวดเร็วนะครับรวมไปถึงให้กำลังใจด้วยนะครับผมมากันอย่างคับคั่งเลยซึ่งต้องบอกว่านะครับผมพอมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็เห็นได้ว่าเฮ้ยแฟนคลับของเอกเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับพร้อมที่จะ support เอกกันอยู่เสมอเลยก็ กำลังใจมาเต็มนะครับไม่ได้แช่งหรืออะไรนะครับถ้าไปเปิดช่องใหม่ยังไงแป๊บเดียวเดี๋ยวก็น่าจะ comeback นะฮะและอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดจากเพจนายอาร์มนะครับก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเอกได้มี meeting พูดคุยกับทาง YouTube Thailand ไปแล้วด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกระจายข่าวจนประเด็นนี้นะครับผมมันโด่งดังขึ้นมาก็ต้องมารอรุ้นผลต่อไปนะครับว่าทาง YouTube Thailand จะพอช่วยเหลืออะไรได้หรือเปล่าแต่แน่นอนครับทาง YouTube Thailand ก็ระบุมาอีกว่าไม่สามารถรับปากได้ครับว่าจะช่วยเหลือได้อย่าง 100% ครับแน่นอนว่าทางนายอาร์มเองครับก็ได้ขอบคุณทุกคนที่มาแนะนำการแก้ปัญหาต่างๆในทุกๆช่องทางถึงแม้นะครับจะไม่สามารถไล่ตอบรายคนได้ไหวครับแต่ทุกคนนั้นก็มาช่วยกันจริงๆนะครับงานนี้ก็ต้องยกเครดิตให้แฟนๆชาวร้อนในเขาจริงๆนะครับนกอ้วนอะไรนะครับผมก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับก็ประมาณนี้ฮะสำหรับข่าวการเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ของช่องเอก heart rocker นะครับผมก็สำหรับยูทูบเบอร์คนอื่นนะครับยังไงก็อาจจะต้องระวังเรื่องพวกนี้มากขึ้นไปอีกนะครับนอกเสียจากการกดลิงก์แปลกๆและโดนแฮ็กกันไปใน wave ก่อนหน้านะครับช่วงประมาณครึ่งปีที่แล้วนี่โดนแฮ็กกันหลายช่องเลยนะครับผมก็ระวังกันเอาไว้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะที่น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับว่าอยู่ดีๆมันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็ยังไงก็ตามครับดูแลกันดีๆพยายามติดต่อ MCN นะฮะที่บริการดูแลหลังบ้านของคุณหรือว่าถ้าไม่ได้มีสังกัดแล้วไปต่อ Google AdSense โดยตรงแบบนี้ก็อาจจะต้องหาวิธีแก้ไขแนวทางอื่นนะครับผมก็ยังไง Online Station ก็เป็นกำลังใจให้นะครับกับเอก heart rocker ครับกลับมามอบความสุขให้กับแฟนๆได้เหมือนเดิมในเร็ววันนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนายอาร์มด้วยนะครับที่ปลุกกระแสนี้ทำให้คนนะครับหันมาสนใจในเรื่องระบบหลังบ้านหรืออะไรพวกนี้เป็นการชี้ช่องโหว่เหมือนกันนะครับว่าระบบ YouTube ประเทศไทยนี่มันนะนิดนึงเหมือนกันนะครับผมก็เผื่อมันจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่นะครับให้กับทาง YouTube Thailand เนี่ยที่ครอบคลุมกว่านี้นะครับโอเควันนี้ก็หมดเวลาของผมชมคุงลงแล้วนะครับกับ Online Station Scoop คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรยังไงรบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและข่าวสารวงการเกมจากพวกเราครับวันนี้หมดเวลาผมลงแล้วไปแล้วจ้าสวัสดีครับ